หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน คอมมานโดนิ่มๆ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 6 นอสตาคุณไม่อยากรู้แล้วว่าใครคือกุ๊กที่ปรุงอาหารวันนี้น่ะผบ.ค่ายถามขึ้นมาลอยๆเมื่อเสียงหัวเราะของเขาเงียบไปชั่วครู่จ่าดาวเหนือรู้สึกตัวทันทีว่ากำลังถูกจ้องมองจากคนที่นั่งอยู่ทางด้านขวาเขากำลังรอคำตอบอยู่ ก็อยากรู้เหมือนกันครับฝีมือเหมือนที่ไทยเจริญโฮเทลเพียบเลยแต่รู้สึกว่าไก่ป่าอบน้ำผึ้งเนี่ยจะอร่อยกว่านะครับ ทหารลาวระดับคอมมานด์นั้นแทบทุกคนรู้จักโรงแรมไทยเจริญในจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างดีโรงแรมชั้นหนึ่งที่ CIA เช่าเหมาห้องพักไว้ครึ่งหนึ่งของจำนวนห้องทั้งหมดเพื่อบริการสมาชิกหรือกำลังพลในสังกัดซึ่งจะมีผู้ที่อยู่ในประเทศไทยเองผู้ที่มาจากลาวมาจากเขมรเวียดนามใต้หรือจากประเทศในเครือข่ายทั่วโลก นักล่ารับจ้างเอ่ยอ้างถึงโรงแรมแห่งนี้ทุกคนฟังจึงเข้าใจผบ.ค่ายตอบทันทีเหมือนเจตนาเชียร์คนกันเองก็นี่แหละฝีมือผบ.ร้อยนักรบพิเศษของเราล่ะเขาเก่งเสมอตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ฝรั่งเศสแล้วไม่ผิดหวังใช่ไหมครับนอสตาเซเจน ยังไม่ตอบในทันทีทันใดนักล่ารับจ้างหันไปสบตาสาวนักเรียนนอกที่เพิ่งรู้โดยบังเอิญคนข้างๆอย่างจงใจเห็นเลยว่ายิ้มเปิดเผยดังจันเสี้ยวลอยเด่นอยู่กลางหาว ยามไร้หมู่เมฆอำพรางลอยอยู่ก่อนแล้วยังเป็นปืม เหมือนฝีมือกุ๊กที่เวียงจันทร์ไหมคะใจแวบขึ้นมาทันทีเมื่อเอ่ยคำนี้วันนาสาวคนรักก็ทำอาหารเก่งเทียบเท่าความฉกาจในการทำงานจนกระทั่งหน่วยเหนือยอมรับซัมเปาอ้างเวียงจันทร์ขึ้นมาทำไมในเมื่อหลายปีดีดักมาแล้วนักล่านักเที่ยวนักท่องราตรีอย่างเขาไม่เคยลิ้มลองอาหารรสเด็ดจากร้านใดๆทั้งสิ้นเว้นเสียแต่จะข้ามไปกินที่ท่าเสด็จทั้งฝั่งหนองคายโนน ร้านไหนล่ะไอ้ไม่เคยกินสักที สาวสวยลูกโทนนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินลาวหัวเราะเบาๆด้วยหางเสียงออกจากแปลงปลาและดูเหมือนจะไม่มีใครระแคะระคายสงสัยอีกด้วยซัมเปาไม่ตอบต่อความก้มหน้าคีบตะเกียบหยิบชิ้นไก่อยู่ตรงหน้าเนื้อไก่อาจจะเหนียวเกินกำลังตะเกียบจึงเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษต้องช่วยเหลือดูแลบรรยากาศหัวโต๊ะเงียบงันไปเมื่อเสียงทางหางโต๊ะคึกคักขึ้น ไอ้นบชอบกินตูดไก่เหรอคะนำอาหารละชอบไหมไม่ชอบค่ะพ่อเคยสอนเอาไว้กินตูดไก่แล้วตูดใหญ่ค่ะสาวชาวป่าพูดคำตรงๆไม่มีการใช้ศัพท์อำพรางประเพณีเขาเป็นอย่างนี้ดังนั้นจึงต้องยอมรับอย่าคิดมากไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยถ้างั้นคนกินตัวเดียวอันเดียวของวัวก็ต้อง คราวนี้สาวมงรู้เรื่องก็เข้าใจดีในความหมายของตลกอีกสองสาวนั่งข้างๆพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยซามินกับจินวางถึงกับแก้มแดงก้มหน้างุดเหลือบสายตาชำเลืองดูหนุ่มนักล่าคู่ประกบตัวเองบ้างว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรหรือไม่ไม่รู้อะค่ะเรื่องนี้พ่อไม่ได้สอนแล้วเมืองไทยเขาว่ายังไงล่ะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรทั้งนั้นแหละนำอานของกินก็คือของกินอร่อยอิ่มก็แค่นั้นแหละ และแล้วทุกคนก็ต้องหันขวับไปทางจ่ายุทธพงศ์เป็นตาเดียวเสียงสาวรองผบ.ร้อยนักรบพิเศษดังลั่นได้ยินชัดเจน ไอไซเจนเอาเมียหรือยังคะจ่ายุทธพงศ์สะดุ้งโหยงแทบสำลักน้ำตุ๋นสมุนไพรเนื้อเก้งเอาเมียก็คือมีเมียซึ่งผิดกับภาษาไทยลิบลับฟังแล้วจักจี้หัวใจพิลึกพยายามฝืนยิ้มกลบเกลื่อนยิ้มย่อของตัวเองเพื่อรักษามารยาท ยังไม่มีหรอกซินวาล่ะเอาผัวหรือยังยังค่ะซินวาไม่ชอบผู้ชายม้งเลยสักคนเดียวซินวาเป็นคนตัวใหญ่ต้องเอาผัวตัวใหญ่ๆผัวม้งมีแต่ตัวเล็กเอาไม่ดี นักล่ารับจ้างแทบจะหัวเราะกากออกมาเสียให้ได้คำพูดซื่อๆง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ต้องแปลถ้าไม่คิดอะไรก็แล้วไปแต่ถ้าคิดแล้วก็ยิ่งคิดยิ่งลึกแน่ผัวม้งตัวเล็กๆเอาไม่ดีหมายความว่าสามีที่ตัวเล็กกว่าภรรยานั้นเขาว่าหากินไม่ขึ้นก็แค่นี้เองไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วซินวาจะไปเอาผัวตัวใหญ่ๆได้ที่ไหนล่ะซินวาอยากเอาผัวไทยค่ะผัวไทยตัวใหญ่เอาดีคราวนี้ไม่ใช่เฉพาะจ่ายุทธพงศ์เท่านั้นที่หัวเราะทั้งอาการของจ่ายุทธพงศ์เองและความหมายของคำพูดจากปากจากใจซินวาเล่นเอาทุกคนพลอยหัวเราะไปด้วยเสียงไอเชษร้องเพราะเจ็บด้วยกรงเล็บมือของสาววางเผยไอ้พลถึงกับแอนหลังล้าเมื่อถูกกำปั้นของสาวจินวางซัดอักเข้ากลางแผ่นหลังไอ้เล็กหนักกว่าเพื่อนเพราะโดนขาไก่ทั้งดุนอัดเข้าปากด้วยน้ำมือของสาวปาวือส่งเสียงอึกอักอึกอักอาปากก็ไม่ได้เดี๋ยวไก่ล่วงหุบปากก็ไม่ได้เพราะต้องหัวเราะทุกคนหันไปมองสาวสวยของจ่ายุทธพงศ์เป็นตาเดียวกันหมดไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรผิดสาวปริศนาทำตาลอกแลกลอกแลกลอกกลิ้งไปมามองหน้าคนโน้นถี่คนนี้ถี่สลับไปมาอย่างฉงนมีแต่พวกตัวเองเท่านั้นที่ไม่หัวเราะสงสัยหนักเข้าจึงต้องถามคนข้างๆไอไซเจนหัวเราะทำไมกันคะ สุภาพบุรุษต้องรักษาหน้าสาวไม่ใช่ซ้ำเติมเสริมต่อแต่จะพูดยังไงดีสาวเจ้าจึงจะเข้าใจบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น คืองี้นะซินวาความคิดของซินวาตรงกับคนไทยเปียบเลยคนไทยก็อยากเอาเมียตัวใหญ่เหมือนกันจริงเหรอคะไอเซอร์เจนจริงสิซินวาเอาเมียตัวใหญ่ๆเลี้ยงลูกเก่งๆมีน้ำนมให้ลูกกินเยอะอุ้มลูกทีละหลายๆคนก็ได้จริงไหมจริงค่ะไอ้บางทีผัวเมาฝิ่นเมียตัวใหญ่ก็อุ้มได้นะคะคราวนี้ทั้งไทยทั้งม้งหัวเราะพร้อมกันลั่นไปหมดเมื่อซินวาพูดเรื่องอุ้มผัวเรื่องมันมีอยู่ว่าสาวม้งนั้นเวลาไปไหนมาไหนจะมีลูกน้อยมัดด้วยผ้าไว้ข้างหลังเสมอถึงมีสองคนก็มัดได้หากแม่รับน้ำหนักไหวส่วนที่ว่าผัวเมาฝิ่นก็คือเมื่อผัวไปดูดฝิ่นตามบ้านเพื่อนจนเมาไม้กลับบ้านไม่ได้เมียก็ต้องมารับตัวไปประเพณีชาวเขาเมียมักจะเป็นคนเข้าป่าเข้าไร่ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวผัวจะอยู่บ้านออกทำงานก็เฉพาะล่าสัตว์กับรบข้าศึกศัตรูเท่านั้นยิ่งแก่ตัวมากยิ่งไม่ทำอะไรเลยพวกเล่นนอนดูดฝิ่นอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวล่าสัตว์ก็ไม่ไปให้ลูกชายถ้ามีไปแทนนี่คือม้งตลกดีเหมือนกัน เกือบ3 ชั่วโมงเต็มกับการต้อนรับในห้องอาหาร แขกรับเชิญถูกเชื้อเชิญไปยังอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน ห้องนี้เป็นห้องยุทธการของกองบัญชาการ จุดเด่นคือแผนที่ขนาดใหญ่ติดเต็มผนังห้องพลึดตลอดความยาวเกือบ 20 เมตรของผนังห้องกับริมสุดด้านในที่มีโต๊ะทรายเลียนแบบอเมริกันวางอยู่ อีกด้านหนึ่งจัดเป็นโต๊ะประชุม ซึ่งคราวนี้ใช้เป็นห้องรับแขกแทน การพูดคุยทุกอย่างยังดำเนินไปตามปกติ ทหารหญิงกับทหารชายยังประกบคู่กันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์เริ่มสนิทสนมสนุกสนานกันมากขึ้น บ่อยครั้งเห็นฝ่ายทหารหญิงถือโอกาสสัมผัสเนื้อตัวทหารชาย พร้อมกับหัวเราะร่วนด้วยความขันจากโจ๊กของเขา โดยมาดของนักรักผู้มีประสบการณ์และลีลาแห่งเสน่ห์ชายชาติอาชาใน นักล่ารับจ้างยังไม่ผลีผลาม ทุกขั้นตอนต้อง step by step สร้างสมอารมณ์สาวให้ฝังลึกกว่านี้ จากศรัทธาความเชื่อมั่นที่มีอยู่เป็นทุนเดิมแล้วนั้น ย่อมไม่ยากหากจะเปลี่ยนให้เป็นจิตปฏิบัติ ต้องใช้เสน่ห์ตัวเองให้ก่อประโยชน์อย่างสูงสุด ของใส่ปากหลังอาหารมีสารพัดชนิด ของหวานของว่างจากผู้ให้การสนับสนุนอย่างอเมริกัน เบียร์กระป๋องสำหรับไล่ความหนาวเย็นหรือกล่อมเกลาอารมณ์ บุหรี่ กาแฟ นมสดจากกล่องพร้อมเพรียง รอให้เรียกหาตามต้องการ เสียงเพลงคลาสสิกชนิดใหม่เอี่ยมแกะกล่องจาก USA บินตรงถึงผู้มาเท่าเมื่อวานนี้เอง ทั้งหมดคือลักษณะรสนิยมอันวิไลของผบ.ร้อยแต่เพียงผู้เดียว การศึกษาระดับปริญญาจากฝรั่งเศส อำนาจบารมีของผู้เป็นพ่อ เงินทองล้นฟ้าจาก CIA ถูกนำมาผันเป็นของตัวเองเช่นนี้ทำให้ร้อยเอกหญิงวังซัมเปากลายเป็นคนเหนือคนไปได้ แม้กระทั่งพันโทหวังไกวือผู้เป็นผบ.ค่ายยังต้องเกรงใจ ซัมเปาทำไมคุณไม่ไปอยู่กับท่านนายพลที่เวียงจันทร์อยู่ที่นี่ลำบากจะตาย จ่าดาวเหนือตัดสินใจถามเมื่อประจักษ์แล้วว่าคนอย่างเธอจะเอาอะไรหรือเนรมิตอะไรก็ได้หากใจปรารถนา ดูจากสิ่งของเครื่องใช้ทุกชนิดที่อยู่รอบกายขณะนี้ก็ได้ อยู่ที่นี่สบายใจค่ะ อยู่ที่นี่สบายใจกว่าในเมืองมากเลยค่ะอ้ายบอกตรงๆ สาวสวยพูดย้ำไม่มองหน้าคนถามพลางเอื้อมมือไปหยิบวินสตันบุหรี่ซึ่งแกะจากซองบรรจุลงกล่องสำหรับรับรองแขกออกมาใส่ปากคาบไว้ แล้วจุดด้วยดูปองไฟแช็กชั้นนำทำด้วยทอง 14K จากฝรั่งเศส คนถามจ้องหน้าสาวสวยด้วยแววตาไม่สบายนัก เหมือนคำถามนี้จะสะกิดความทรงจำบางอย่างเมื่อครั้งอดีต ซัมเปาไม่สบายใจหรือเปล่าที่อ้ายถามอย่างนั้นน่ะถ้าไม่สบายใจอ้ายขอโทษแล้วจะไม่ถามอีก หญิงสาวหัวเราะร่วนส่งเสียงใสแววตาเป็นประกายเจิดจ้าพ่นควันบุหรี่เป็นทางยาวลอยขึ้นสูง พร้อมกับสะบัดให้ปลายควันลอยไปกระทบใบหน้าชายหนุ่ม อ้ายอย่าคิดมากสิคะซัมเปาบอกแล้วไงว่าซัมเปาไม่มีความลับใดๆกับอ้ายหรอก ลืมแล้วเหรอที่ซัมเปาบอกอ้ายเมื่อตอนเดินเข้ามาครั้งแรกน่ะ สายตา วาที แย้มยิ้มและท่าทางล้วนบ่งบอกถึงความจริงใจของคำพูด นักล่ารับจ้างถึงกับหวั่นไหวในความรู้สึก มงอะไรวะ สวยชิบหาย น่าจะลองขยับชั้นเชิงดูเพื่อฟุก ลืมแล้วซัมเปาช่วยเตือนความทรงจำหน่อยสิถ้าไม่รังเกียจคราวนี้ม้งสาวสวยหัวเราะเสียงแปลนเกิดอาการสมอารมณ์ขนาดใหญ่ขึ้นมาในบัดดลเล่นเอาหลายๆคนที่ได้ฟังสงสัยมาสาวสวยจรดก้นกรองใส่ปากแล้วอัดควันลึกเข้าปอดสายตาหลี่เยิ้มมองใบหน้าได้รูปของชายหนุ่มยังมีความหมายนั้นผู้ชายอย่างจ่าดาวเหนือชอบต่อกรมาไม่เคยรอดมือไปได้เมื่อพยายามซัมเปาเธอจะเป็นอีกคนหรือไงนี่ระหว่างรอคำตอบจากสาวสวยนักล่ารับจ้างยกกาแฟขึ้นจิบบังเอิญในมือข้างนั้นคีบบุหรี่เอาไว้ด้วยไอ้บุหรี่เจ้ากรรมดันทำเหตุปลายไฟของมันทิ่มจึกเข้าที่ปลอยผมยาวปกหน้าผากเสียงร้อนดังชากลายเป็นตลกมงเขาจนได้เมื่อวังซัมเปาหัวเราะเป็นละลอกสองลูกน้องสาวๆก็เอาตามทันทีสักครู่ฝ่ายชายจึงเริ่มบางแต่ไม่ได้หัวเราะคนของตนหัวเราะในลีลาท่าทางของแม่พวกนักรบผู้หญิงต่างหากมันเป็นภาพชวนให้ทัศนาแล้วเก็บเอาไปจินตนาการไม่น้อย